นี่คือ Cooler Master Hyper 620S Heat Pipe 6 เส้นพัดลมคู่ มันจะเย็นสักแค่ไหนกันเชียว มารับชมกันเลยครับ รู้หรือไม่ว่าทำไมต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU แอดมินตอบไวพร้อมตอบทุกข้อสงสัยของคุณ มีผล test ให้ชมกันด้วยโดยพี่เปา iHAVECPU test เองกับมือ งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ เช็ค QC และจัดส่งด้วยขนส่ง DHL แถมลดไปอีก 1,000 บาท เมื่อรับคอมที่ร้านทั้ง 5 สาขา ไม่ว่าจะเป็นนครนายก รามอินทราบางพลัดเดอะโฟร์และสาขาล่าสุดรังสิตพลาดไม่ได้เลยกับบริการส่งด่วนภายใน 5 ชั่วโมงสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลรออะไรอยู่นะฮะ มาช็อปกันได้เลยที่ iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวแล้วกัน ในส่วนของ heatsink ลมที่ผมเองนั้นก็ใช้ประกอบเครื่องไปเยอะ รวมถึงถ้าใครอยากซื้อแยกนี่ก็แยกได้ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ครับ 1,790 บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้เราจะแกะกล่องด้วย เราจะให้ดูสินค้าด้วย และที่สำคัญที่สุดคือเราจะ test ด้วย ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็น CPU ที่เป็นตัว i5 13400F ที่เป็น sink เดิม เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรา test อะไรปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนจาก sink เดิมกลายเป็นตัวนี้เรามาดูกันว่ามันจะเย็นลงกี่องศาสำหรับสเปคตรงนี้นะครับเรามาดูสเปคของมันก่อน Cooler Master Hyper 620S มันคือ Heat Pipe 6 เส้น Dual Tower พัดลมคู่ด้วยรายละเอียดของเขา CPU socket ก็คือโอ้รับหมดเลยอ่ะ 1,700 1,200 775 รับหมดเลยอ่ะ AM4 AM5 รับหมด รับทุกซ็อกเก็ตนะครับ ขนาด 125มิลลิเมตรคูณ 137มิลลิเมตรครับ คูณ 155 มิลครับ 6 heat pipe ครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมฟินครับ พัดลมของมันเนี่ยจะเป็นขนาด 120 มม ไฟเป็น ARGB พัดลมให้มา 2 piece นะ ก็คือ 2 ตัวนะครับ รองรับ PWM ด้วย 650 ถึง 1,750 รอบครับ Airflow มากสุดก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 71.93 CFM ครับ Mean Time Before Failure ก็คือใช้งานมากกว่า 160,000 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ มันไม่พังอยู่แล้วนะครับ Bearing ลูกปืนเป็นแบบ Rifle ครับ ประกันนี่จะ 2 ปีครับ ดังนั้นกล่องเนี่ยก็คือจะเป็น ARGB ก็คือตรงนี้สังเกตดูว่าจะเป็น RGB แล้วก็ compatible เข้ากับทุกเมนบอร์ดทุกยี่ห้อเท่านั้นเองนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็น 6 heat pipe with nickel plate base ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น heat pipe ทั้งหมด 6 เส้น แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นนิกเกิลนะครับ เป็นทองแดงชุบ nickel plate ไฟจะเป็น ARGB ครับ Dual Tower Heat Sink เนี่ยเขาจะแบ่ง Heat Sink ออกเป็น 2 Tower แล้วช่องระหว่างกลางเขาจะใส่พัดลมแยกเข้าไปนะครับ แล้วก็ Wide Blade Compatibility คือว่าด้วยความที่ Heat Sink ของมันเนี่ยสูงเพียงแค่ 155 มิล คือมันจะกว้างอ่ะ มันไม่ได้สูงชะโลด มันจะกว้าง พอเป็นกว้างเสร็จปุ๊บเนี่ย Heat Sink จะไม่สูง พอ Heat Sink ไม่สูงเสร็จมันก็ใส่ได้โดยง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเลยแล้วกัน ก็เจอคู่มือนะครับซิลิโคนจะมีขาต่างๆนานา มีตัวแปลงไฟต่างๆนานา แล้วก็จะมีตัวซิลิโคนเขาแถมมา เขาแถมของดีให้เลยเนี่ย thermal compound ซิลิโคนคลอโรฟิลเขาแถมมาให้ด้วยนะครับ อาจจะไม่เต็มกรัมอะไรก็ตามแต่แต่ใช้ได้แน่นอนครับ ข้างในจะมีที่กั้นมาให้ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ กั้นให้มันไม่กระแทกกันนะครับ แล้วก็แกะออกมา นี่แพ็กเกจเขาค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันจะเป็นพลาสติกที่ฉีดขึ้นรูปมาเลย เปิดก็เปิดอย่างนี้โอ้สวยนะ เรามาดูภายนอกกัน นี่แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นพัดลมคู่แบบนี้นะครับ ท่อ heat pipe เนี่ยมากมายเนี่ย6เส้นเลย heat pipe เนี่ยทำหน้าที่นำความร้อนข้างในจะมีสารประเภทพวกน้ำยา R32 อยู่นะครับ มันทำหน้าที่ระบายความร้อนพอระบายความร้อนเสร็จปุ๊บน้ำยาภายใน heat pipe เนี่ยมันก็จะเดือดใช่พอเดือดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นไอระเหยขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะโดนฟินระบายความร้อนระบายความร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอพัดลมระบายความร้อนอีกนะครับเจอพัดลมระบายความร้อนอีกปุ๊บมันก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นน้ำแล้วก็กลับมาระบายความร้อนนี่คือการทำงานของ heat pipe ดังนั้นเนี่ยจำนวนเส้นของ heat pipe เนี่ยมีผลอยู่แล้วยิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วนะตามมาตรฐานยิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้นั้นเนี่ยเราดูประสิทธิภาพของมันด้วยนะครับแต่ว่าผมดูทรงแล้วมันน่าจะ work อยู่เพราะ heat sink เนี่ยมันเป็นแบบง่ายๆนะฟินอลูมิเนียมค่อนข้างถี่ใหญ่และอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัวทองแดงชุบนิกเกิลเห็นปะดูดิดูหน้าสัมผัสมันดิ โหอย่างเรียบเลย จะเป็น6 heat pipe 1 2 3 4 5 6 6 heat pipe ตรงนี้เป็นฟินอลูมิเนียมแล้วแยกเป็น dual tower คือ tower ใคร tower มันอย่างนี้ แล้วก็2พัดลมที่เป็น ARGB ระบายความร้อนนะครับทำให้การกระจายความร้อนของมันเนี่ยง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง2เท่าเพราะว่าถ้าเราคิดดูดิครับถ้ามันเป็นก้อนเดียวเนี่ย มันจะอมความร้อนมากขึ้นกว่าเดิมนะแต่นี่เป็น2ก้อน heat sink เป็น air cooler นะใช้ยาวๆตัว heat sink เนี่ยมันไม่สูงมากมันก็ไม่หนักมากแล้วเราไว้ใจได้ในส่วนของยี่ห้อของ Cooler Master ตัวนี้คือ Hyper 620S นะครับสวยเปรียบเทียบขนาดให้ดูครับนี่คือ Stock Cooler ที่มันทำงานอยู่ เห็นไหมนี่คือ Stock Cooler เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนครับตอนนี้ i5 43400F เนี่ยมัน run อยู่กี่องศาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ CPU ตรงนี้จะเป็น i5 43400F นะอุณหภูมิตอนนี้เนี่ย sink เดิมนะทำงาน 0% เนี่ยเราดูจากแถบตรงนี้นะทำงานน้อยมากนะครับทำงาน 3% อย่างเงี้ยอุณหภูมิ idle อยู่ที่ประมาณ 48 50 46 47 องศาก็คือว่าอยู่แถวประมาณ 47 ถึง 50 องศา คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ CPU มันทำงาน 100% ผมใช้โปรแกรม Core Temp ในการดูอุณหภูมินะ แล้วก็เราจะใช้แค่ CPU Z แล้วกันในการที่จะทดสอบว่ามันจะร้อนสักแค่ไหนกันเชียวใน Full Load ผมจะเริ่มการ Stress Test ครับ การ Stress Test คือการทำให้ CPU ทำงานนั้น 100% ครับ แถบ 100% มาแล้ว พัดลมเสียงพัดลมดังขึ้นอย่างชัดเจนเห็นไหมนี่ 100% ปุ๊บเห็นไหมพัดลมเดิมๆเนี่ยเป็นสีส้มแล้วเนี่ย 98 90 กว่าองศา clock drop แล้วเห็นปะเหลือ 3.5 กิกครับ เห็นไหม clock drop นะครับ ปกติแล้วมันต้องประมาณ 4.2 4.3 กิก แต่อันเนี้ย clock drop ละ 3.4 กิก ในเมื่อมันทำงาน 100% เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันลด VID ลงเหลือ 0.95 โวลต์เอง ไม่เชื่อสังเกตดูตรงนี้ เดี๋ยวเราลองปิด stress test ดูปุ๊บ แรงดันไฟปกติเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ 1.22 โวลต์ เห็นปะ 1.22 โวลต์ มันจะ run ที่ 4.0 กิกตามระบบ ถ้า heat sink เดิมเอาอยู่จริง Clock ต้องไม่ drop แต่ที่ clock มัน drop เวลาที่มัน run idle นี่คือเทคโนโลยีที่ว่าประหยัดพลังงานนะเราต้องแยกกันอย่างนี้ก่อน แต่ถ้า run full load stress test จริง clock ต้องไม่ drop ครับเห็นป่ะ stress test สักพักนึงเนี่ยเห็นไหม all core เนี่ย4 gig 1.08 อันนี้คือปกตินะ4 gig แต่ตอนนี้ drop ละ 3.6 3.7 เพราะว่า heat sink นั้นอุณหภูมิมันสูงมาก สูงมากสูงคือ sink เดิมมันเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมครับ บอกเลยเอาไม่อยู่ พูดง่ายๆคือ sink เดิมเนี่ย100 องศา นี่คือ stock cooler สำหรับ i5 13 400F ผมเลยไม่ค่อยแนะนำถึงแม้จะเล่นเกมแบบการใช้งาน usage 30 มันก็ยังพอเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณ render CPU run 100คุณไหวไหมล่ะ ถ้าใครไม่เอาไปในการใช้งานหนักๆ อย่างเช่นเล่น Facebook ดู Netflix พวกนี้มัน 2-3%นะครับ คุณไม่ต้องกังวลนะ อุณหภูมิมันแค่นี้แหละ 47 44 50 แต่ถ้าใครใช้ไป render ใช้การใช้เล่นเกมหนักๆ หรือว่าเกมอย่าง Last of Us หรืออย่าง Cyberpunk ที่มันกิน CPU หนักๆ มันมีโอกาส clock drop และมีโอกาส CPU ทะลุ 100 องศาแน่นอน อันนี้ผมพูดเลย นี่คือคร่าวๆของ Intel Stock Cooler เอาล่ะครับท่านผู้ชมฮะ คราวนี้เรามาดูกัน heat sink ตัวนี้กันครับว่าสรุปแล้วในการที่ i5 33 400F นั้นทำงาน 100% นั้น มันเอาอยู่หรือไม่อยู่ มาเปลี่ยนกันเลยครับ ถอดออกมาแล้วนี่ sink เดิม stock cooler ออกมาแล้วจะมีรอยซิลิโคนอยู่เลยแสดงว่าเนี่ยเราถอดออกจาก i5 13 400F เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เจ้า Cooler Master Hyper 60S นี่เข้าไปเห็นไหมครับ สังเกตดูดิ ดูขนาดก็ต่างแล้ว 2 พัดลมระบายความร้อนดูดิ โคตรแรงโคตรเย็น แต่คราวนี้คำถามต่อไปคือว่าสุดท้ายแล้วขนาดมันต่างมันเปลี่ยนกันแล้วแล้วมันจะคุ้มค่ากับเงิน 1,790 บาทไหม เรามาดูตรงหน้าจอตัวนี้ครับ CPU เราคงเดิมก็คือ Intel Core i5 13 400F เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไรเห็นไหม CPU load 7% 4% 5% 6% 0% 1%ตัวนี้เป็น e-core เห็นปะไม่ได้ทำงาน อุณหภูมิโคตรเย็นเลยนะ 24 องศา 25 องศา เห็นไหมฮะ Full load ลดลงหาร 2 เลยนะครับ จาก 50 46 46 50 ไม่ใช่เราลองดูกราฟเปรียบเทียบกันได้เลย เห็นปะต่างกันเยอะนะ ต่างกัน 20 องศาเฉพาะ idle นะ ต่อไปครับ stress test เลยครับ ปุ๊บ CPU คะแนนเพิ่มขึ้นจาก 5,500 เป็น 6,300 เห็นปะคะแนนเพิ่มขึ้น multi-thread เพิ่มขึ้นทำงาน 100% ครับ แล้วสังเกตดูดิ VID หรือว่า V-Core ตรงนี้ไม่ตกนะครับ 1.08 แล้วเทอร์โบล็อก 4.1 4.7 แบบนิ่งที่สุดเลยฮะ นิ่งที่สุดเลยนะ ไม่ขยับเลยนะ V-Core ไม่ขยับ ในภาวะที่ CPU โหลด 100% ทุก core 10 core 16 thread โหลด 100% ทุก core สูงสุดเนี่ย ยังไม่ถึง 50 องศาเลยครับ โคตรเย็นเลยนะ เนี่ยดูดิมันทำงานละเนี่ย 1790 เห็นไหมครับ 1790 เนี่ย V-Core นิ่ง 1.08 Turbo นิ่ง 4.1 เห็นไหมนี่คือความแตกต่าง เมื่อกี้เรา Turbo เราตกอยู่แล้ว 4 กิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แต่ตรงนี้ไม่ตกนะครับ ปกติของมันเลยฮะ 4 กิก 4.1 เมื่อกี้มีตกแน่นอน แต่ว่าอันนี้คือนิ่ง ๆ เลย มันสามารถรันได้เต็มประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ไม่ต้องกังวลเรื่องกิกะเฮิรตซ์หรือ V-Core ดังนั้นเนี่ย i5 13400F เนี่ย ตัวนี้สามารถเอาอยู่ เอา i5 13400F อยู่ เอา i5 3500 อยู่นี่คือการทดสอบที่ต่างกันถึง 2 เท่า Idle ต่างกัน 25 องศา Full Load ต่างกันโอ้50 องศา ต่างกันเยอะครับ คนละเรื่อง นี่คือ Cooler Master Hyper 620S ราคา 1,790 ใครอยากอัปเกรดอัปเกรดได้ ใครอยากซื้อแยก ซื้อแยกได้เลย มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ